สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาดื่มน้ำขิงเพื่อสุขภาพกันนะคะ ขิงมีประโยชน์มากเลยสำหรับโดยเฉพาะสำหรับสาวๆนะคะ เนื่องจากว่าขิงเนี่ยช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ด้วย นอกจากนั้นนะคะ ขิงยังช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ เพราะว่าขิงเนี่ยมีฤทธิ์ร้อน เพราะฉะนั้นพอกินไปแล้วมันจะระบาย สังเกตว่า เวลาเรากินขิงเนี่ยเหงื่อเรามันจะออกมากกว่าปกตินะคะ แล้วก็วันนี้เราจะดื่มน้ำขิงกับมะนาวนะคะ ทุกคน เพราะว่ามะนาวนี่จะช่วยให้เราดื่มได้ง่ายขึ้น แล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะเติมน้ำผึ้งลงไปก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ใช้เนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
พอปอกขิงแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่นขิงเป็นแว่นๆกันนะคะ ทุกคน หั่นบางๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกับน้ำร้อน ถ้ายิ่งบางเนี่ย เราก็จะได้แบบว่าน้ำขิงออกมาเยอะนะคะ ปกติเราก็ดื่มน้ำขิงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศเย็น ยิ่งช่วงนี้เนี่ย เอ่อ เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ก็การดื่มน้ำขิงเนี่ยมันจะช่วยให้อุ่นขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ดื่มตอนเช้าๆเนี่ยจะดีมากนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาหิง เอา เอาขิงเนี่ย ไปต้มกับน้ำร้อนนะคะ ก็ตอนนี้ก็เอาขิงลงไปในหม้อเรียบร้อยกำลังจะต้มนะคะทุกคน ระหว่างที่รอให้ขิงเดือดเดี๋ยวเราจะไปหั่นมะนาวนะคะ มะนาวนะคะ ใช้หนึ่งลูกนะคะทุกคน อันนี้เป็นมะมะมะนาวที่ไม่มีเมล็ดนะคะ แต่สำหรับมะนาวที่มีเมล็ดก็พอหั่นเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ เอาเมล็ดออกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ รอขิงให้เดือดก่อนนะคะ ตอนนี้ ขิงที่ต้มไว้ก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ น้ำก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเข้มๆแล้ว ก็ว่าเป็นอันว่าได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยเทใส่แก้วนะคะ โอเคนะคะ น้ำขิงพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเทใส่แก้วก่อนนะคะ เวลาเทระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันร้อน โอเค หนึ่งแก้วพอดีเลย หลังจากนั้นก็อุ้ย <laughs> มะนาวที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ บีบลงไปเลยจ้ะ บีบลงไปเลยค่ะ เราใช้หนึ่งลูกนะคะ อันนี้เป็นมะนาว เอ่อ เก็บไว้นานนะคะ เพราะฉะนั้นสีมันก็จะออกเหลืองๆนิดนึง สองลูกเลยค่ะทุกคน ถ้ามันไม่ออกก็เค้นมัน โอเค น่าจะได้แล้ว คนนิดหนึ่งนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะได้น้ำขิงหนึ่งแก้วเพียวๆ ดื่ม แนะนำให้ดื่ม หลังอาหารเช้าประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ได้ผลดี เพื่อให้น้ำขิงที่เราดื่มลงไปร้อนๆเนี่ย ไปช่วยระบบการเผาผลาญด้านในของเรานะคะ ทำให้อาหารที่เราทานลงไปหรือว่าไขมันที่มันสะสมอยู่ใน ร่างกายของเราเนี่ยช่วยระบายขับมาด้วยความร้อนของน้ำขิงนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาชมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ และเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ